เท้งจะบอกว่าไม่เกี่ยวกับพรรคไม่ได้นะครับเพราะสิ่งที่ครอบกระบาลคุณอยู่ตอนนี้มันคือความเป็นหัวหน้าพรรคประชาชน คุณจะพูดอะไรก็แล้วแต่ คุณจะร้องอะไรก็แล้วแต่ คุณจะแหกหูแหกตาแหกปากอะไรก็แล้วแต่คุณต้องทำในนามของพรรคประชาชนครับ จะบอกว่าส่วนตัวคงไม่ได้หรอกครับเพราะตอนนี้คุณเป็นหัวหน้าพรรคอยู่ สิ่งที่คุณพูดบอกว่าเรียกร้องขอให้กกต.ทำลายบัตรเลือกตั้งให้หมด อันนี้เป็นสิ่งที่ดูหมิ่น ดูแคลน แล้วก็รังเกียจเดียดฉัน ผู้คนทั้งประเทศที่เขาไม่ได้ลงคะแนนให้กับพรรคประชาชน คุณกำลังดูถูกว่าผู้คนเหล่านี้ เอาเงินมาฟาดหัวก็ได้เสียงแหละครับ คุณกำลังดูถูกว่าผู้คนส่วนใหญ่เหล่านี้โง่งมงาย ที่โดนกกต.หลอกอย่างนั้นเหรอครับ คุณกำลังดูถูกเสียงของผู้คนเหล่านี้ ที่ก็พร้อมใจกันไม่เลือกพรรคประชาชนอย่างนั้นเหรอครับ